ขอบใจนะไอที่ยอมออกมาเจออะ
เราไม่ใช่คนใจร้ายอีฟก็รู้ แต่อย่าหวังว่าหลังจากนี้เราจะช่วยนะ
อืมอีฟเข้าใจ แค่รอบนี้ก็ขอบคุณมากแล้ว
เราช่วยได้เท่านี้นะ เห็นแก่ที่เรารู้จักกัน
ยังไงก็ขอบคุณจริงๆนะไอ
และหลังจากนี้เราขอร้องนะ ว่าอย่าติดต่อเรามาอีกเลย
อืม งั้นเราไปก่อนนะ
ฉันขอโทษนะแกที่ไม่ได้ถ่ายเป็นคลิปมาให้อ่ะ ตอนนั้นฉันลนมากทำอะไรไม่ถูกเลย
ไม่เป็นไรหรอก แค่นี้มันก็ชัดมากแล้ว ที่เขายังติดต่อกันอยู่อะ
ฉันไม่เข้าใจเลยอ่ะ เลิกกันแล้วทำไมยังนัดเจอกัน แถมยังโอนเงินให้กันอีก ทำแบบเนี้ยเหมือนไม่ให้เกียรติแกเลย ไอ้นี่มันยังไงเนี่ย เรื่องแฟนเก่านี่หลายรอบแล้วนะ
แต่ครั้งนี้มันจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วแหละ
แกหมายความว่าไงอ่ะ
ฉันจะเลิก ไอ้ เราเลิกกันเถอะ
แกทำดีแล้วแหละ คนแบบเนี้ยคบไปก็เสียเวลาชีวิตเปล่าๆมัวแต่คิดถึงแฟนเก่าอยู่ได้ กินข้าวเถอะแก อย่าไปเสียใจกับผู้ชายแบบนั้นนานเลย ถ้าช่วงนี้แกไม่สบายใจก็อยู่กับฉันไปก่อน
ขอบใจแกมากนะ ที่ให้ฉันมาอยู่ด้วย
ไม่เป็นไร ไว้แกดีขึ้นค่อยไปเอาของที่บ้านไอ้นะ เดี๋ยวฉันไปดูเอง
ปีใหม่ทรายอยู่ที่นี่ใช่ไหม ฉันขอเข้าไปคุยด้วยหน่อยสิ
จะอยู่ไม่อยู่ฉันก็ไม่ให้เข้าไปคุย ที่นี่ไม่ต้อนรับผู้ชายนิสัยแบบแก
ฟังฉันก่อนสิ
ไม่ต้องพูดอะไรละ เลิกยุ่งกับเพื่อนฉันสักที
เดี๋ยวก่อนสิปีใหม่ ทราย ออกมาคุยกับไอ้ก่อนทราย ทราย
พี่ปีใหม่ครับ มีคนฝากมาให้
ขอบคุณนะ ไอ้ แกนี่มันถนัดใช้เงินแก้ปัญหาสินะ ฉันไม่ว่างด้วยหรอก อยากง้อใส่ก็ไปง้อคนเดียว อย่ามายุ่งกับที่ทำงานฉัน
จะติดต่อยังไงล่ะทรายเล่นบอกฉันทุกช่องทางเลย ไปหาที่บ้านแม่ก็ไม่เจอ ไปหาที่คอนโดก็ไม่อยู่
นั่นมันก็เรื่องของแก ไม่ใช่เรื่องของฉัน
เดี๋ยวก่อนปีใหม่ ก็มีแต่แกเท่านั้นแหละที่ช่วยฉันได้ ขอร้องเถอะนะ ถ้าแกอยากได้อะไรอ่ะ ฉันหามาให้ได้หมดเลย นะปีใหม่ช่วยฉันเถอะนะ
ไปช็อปมาเหรอ กลับมาซะเย็นเชียว ฉันกินข้าวแล้วนะ รอแกไม่ไหวอะหิว
โทษทีนะ ไม่ได้บอกแกก่อน ฉันไปกับพี่ที่ทำงานอะ
อืม ฉันอยากกลับไปเก็บของที่บ้านไอซ์เราย้ายไปอยู่บ้านแม่ แต่ก็ยังไม่อยากเจอหน้าไอซ์เลยอะ
ไม่เป็นไรเลยทราย ถ้ายังไม่อยากไปก็ไม่ต้องไปก็ได้นะ จะอยู่ที่นี่นานแค่ไหนก็ได้เลย
แต่ฉันเกรงใจแก
ไม่เป็นไรหรอกนะ แล้วนี่ตกลงแกจะไม่ให้อภัยไอซ์เลยใช่ไหม
นี่ไอซ์ไม่ได้บอกให้แกมาช่วยพูดให้ใช่ไหม
ไม่ใช่ พอดีช่วงนี้ฉันไม่อยากกินอาหารหมา มันแพง
ไม่หรอก
โอเค งั้นฉันไปอาบน้ำก่อนนะ ไอซ์รอบนี้ทรายใจแข็งมากเลยอ่ะ แกน่าจะเหนื่อยหน่อยนะ
ฉันไม่เข้าใจเลยอะทำไมทรายถึงมาบอกเลิกฉัน
นั่นดิ ฉันถามถึงเรื่องแกนะทรายก็รีบเปลี่ยนเรื่องเลย แถมยังบอกว่าอย่าพูดถึงแกอีก แต่ถ้าทรายรู้ว่าฉันคุยกับแกเนี่ยทรายคงไม่คุยกับฉันอะ
แกว่าทรายจะให้อภัยฉันไหม
ไม่รู้สิ ฉันก็บอกอะไรไม่ได้ มันก็ขึ้นอยู่กับความพยายามของแกอะ
และฉันต้องทำยังไงทรายถึงจะเห็นความพยายามและให้โอกาสฉันอ่ะ
เมื่อวานฉันเห็นทรายบ่นอยู่นะว่าอยากได้กระเป๋าใบใหม่ แกลองซื้อไปงอไหมล่ะ
ถ้างั้นวันนี้ปีใหม่มาช่วยเลือกหน่อยสิ
อืม ได้สิ
ตั้งแต่ฉันย้ายมาอยู่บ้านแก แกก็ช็อปเก่งขึ้นเยอะเลยนะปีใหม่
แหม ฉันก็ต้องให้รางวัลตัวเองบ้างสิ ใครจะมานั่งเศร้าทั้งวันเหมือนแกล่ะ
ก็ฉันเพิ่งเลิกกับแฟนนี่ เออ ฉันว่าฉันจะไปเก็บของที่บ้านไอ้อะแกไปเป็นเพื่อนฉันหน่อยสิ
ไม่ได้นะ
ทำไมอะ
แกหายโกรธไอซ์แล้วเหรอ มันทำกับแกไว้เยอะนะ
ยังหรอก แต่ฉันเกรงใจแกอะมาอยู่ที่นี่หลายวันแล้ว
ไม่เป็นไร แกก็อยู่ที่นี่จนกว่าแกจะสบายใจเลย ส่วนไอซ์ถ้ามันจะง้อก็ปล่อยให้มันง้อไป ถ้ามันไม่ไหวมันก็ถอดใจไปเองแหละ
ก็ได้ ขอบใจแกมากนะ
วันนี้แกอยากกินอะไรไหม เดี๋ยวเราสั่งมากินกัน
ก็ได้นะ ชาบูไหม
อืม ก็ดีนะ อยากกินอยู่พอดีเลย
ปีใหม่ ทำไมโทรไปไม่รับสายเลยอะหายไปต้อง2 วัน เรื่องทรายเป็นยังไงบ้าง
เออ ฉันก็ยุ่งๆเรื่องทรายนี่แหละ
ทรายมีปัญหาอะไรหรอ นี่มันกระเป๋าที่ฉันซื้อให้ทรายนี่
อ๋อ ฉันให้ทรายแล้ว แต่ว่ามันโยนทิ้งอ่ะ ฉันก็เลยกะเอามาคืนให้แกนี่แหละ
ไม่เป็นไร แกเอาไปใช้เถอะ สรุปทรายมีปัญหาเรื่องอะไรหรอ
ช่วงนี้แม่ทรายไม่ค่อยสบาย ก็เลยต้องใช้เงินเยอะ แล้วทรายก็หมุนเงินไม่ทันอ่ะ มันจะเอาสร้อยที่แกซื้อให้ไปขายด้วยนะ แต่ฉันห้ามไว้ทัน
งั้นฉันฝากแกเอาเงินไปให้ทรายได้ไหม
ขนาดกระเป๋าที่แกซื้อไปง้อมันมันยังไม่เอาเลย แล้วเงินมันจะเอาเหรอ
งั้นก็เอาไปฝากไปที่แม่ทราย และถ้าแม่เขาถาม ก็บอกว่าแกให้เอาไปใช้ก่อน
จะดีเหรอ
แกก็รู้นี่ว่าเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาสำหรับฉัน
อืม เอางั้นก็ได้
โห กระเป๋าใหม่ซะด้วยไปเดินมาจากไหนจ๊ะ
เออแล้วทำไมวันนี้แกกลับช้าจังเลยอ่ะ
ก็รถติดแต่ดิแก
ฉันถามจริงๆเถอะนะ แกไม่เสียดายเหรอที่เลิกกับผู้ชายรวยๆแบบไอ้อะ
ไอ้อะชอบใช้เงินแก้ปัญหา ทะเลาะกันทีไรก็ซื้อของแพงๆมาให้ตลอด ไม่เคยขอโทษจริงๆเลยสักครั้ง
หืมแกนี่มันนางเอกหลงยุคปะเนี่ย เดี๋ยวนี้ใครๆเขาก็ชอบแบบนี้ทั้งนั้นแหละ
ช่างมันว่าแต่แกเถอะ ไหนบอกไม่ค่อยมีตังค์แล้วกระเป๋าเนี่ยใครซื้อให้
อืม ฉันเก็บเงินซื้อเองอะไม่ได้มีผู้ชายมาเปย์แบบแกซะหน่อย
ถามแค่นี้เองทำไมต้องเลิกลักด้วย ฉันยังไม่ได้ว่าอะไรกันเลย
ว้าไม่ได้เลิกลากซะหน่อย เออวันนี้ไปหาอะไรกินข้างนอกกันไหม
ได้สิ
ปีใหม่ ฉันท้ออ่ะทรายไม่ยอมคืนดีกับฉันสักที นี่ก็ผ่านมา2 อาทิตย์แล้วนะ
ใจเย็นก่อนสิ ช่วงนี้ทรายมันเครียด แกก็รู้นี่
ไม่ไหวแล้วอ่ะ ฉันลองไปตั้งหลายวิธี ไม่เห็นจะมีอะไรดีขึ้นเลย
ดีขึ้นสิ วันก่อนฉันพูดกับทรายท่าทางดูใจอ่อนแล้วนะ แกลองพยายามอีกนิดไหม
จริงเหรอ งั้นเดี๋ยวฉันลองกลับไปคุยกับทรายเองดีกว่า
ไม่ต้อง คือฉันว่าทรายยังคงไม่อยากคุยกับแกตอนนี้หรอก
เอ้า ตกลงยังไงกันแน่อะแล้วเรื่องเงินที่ฉันฝากไปให้แม่ทรายอ่ะจัดการหรือยัง
จัดการแล้วสิ ดูท่าทางทรายสบายใจขึ้นเยอะเลยนะ ขอบคุณฉันใหญ่เลย
ได้ยินแล้วนะ
ฉันว่าแล้ว แกบ่นว่าเงินไม่พอใช้เกือบทุกเดือน แต่มีเงินไปซื้อของเนี่ยนะ
แกคุยกันตั้งแต่เมื่อไหร่
ตกใจเหรอ ฉันก็ตกใจเหมือนกัน ที่ฉันรู้ว่าแกใช้ไอเป็นเครื่องมือมาโดยตลอดอะ
เครื่องมืออะไร ฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย
พอเถอะปีใหม่ ฉันกับทรายรู้เรื่องหมดแล้ว แกทำแบบนี้ได้ไงอ่ะ ที่ผ่านมาฉันก็คิดว่าแกหวังดีกับทรายจริงๆ
อย่าไปฟังนะทราย ฉันหวังดีกับแกนะ ฉันไม่อยากให้แกกลับไปเจ็บกับมันอีกอะ
ไม่อยากให้กลับไปเจ็บอีกงั้นเหรอ ทั้งๆที่ไอพยายามง้อฉันมาโดยตลอด แต่แกไม่เคยบอกอะไรฉันสักคำ ถ้าแกหวังดีกับฉันจริง แกคงไม่ทำแบบนี้หรอก
จะมาโทษฉันได้ไง ก็แกมันโง่เองนี่ ไม่เคยฟังเหตุผลจากแฟน จะมาหาว่าฉันฉวยโอกาสไม่ได้นะ
ฉันยอมรับว่าฉันก็มากด้วย ที่เขาเป็นคนแบบแกอะ แล้วหลังจากเนี้ยก็ถือว่าเราไม่รู้จักกัน
แล้วของที่ได้ไปอ่ะ ถือว่าทำบุญแล้วกันนะ
ขอโทษทีนะพอดีรถมันติดอ่ะ อันนี้เงินที่อีฟยืมไปนะ ขอบคุณที่ช่วยตอนนั้น ถ้าไม่ได้ไอซ์อ่ะอีฟคงแย่แน่
อืม เราไม่ได้คาดหวังอะไรหรอก เห็นว่าเป็นคนรู้จักกัน นี่ทรายแฟนเราเอง
เราขอโทษนะที่ก่อนหน้านี้ทำให้เข้าใจผิดกันอะ แต่ว่าหลังจากเนี้ยเราจะไม่มาวุ่นวายอะไรกับไอซ์อีกแล้ว
ไม่เป็นไรหรอก พอเรารู้ความจริงแล้ว เราก็ไม่อยากงี่เง่าอ่ะ
ถ้าเรายังติดต่อกันอยู่ เธอก็ไม่มีวันสบายใจหรอก ยังไงก็ขอให้รักกันนานๆนะ
ขอบคุณนะที่พูดตรงๆอ่ะ ขอให้โชคดีเหมือนกัน
งั้นกลับก่อนนะไอซ์
เมื่อกี้แอบเล่นละครไปนิดนึง ทำหน้าดุให้ไอตกใจเล่น
โห เล่นได้สมบทบาทมาก
ถือว่าเอาคืนที่แอบช่วยแฟนเก่าแล้วกัน
ครับ ตอนนี้อะไรก็ยอมหมดแหละ